พระพันปีท่านทรงเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆอดทนมากๆและแข็งแกร่งมากๆภายใต้พระสิริโฉมที่งดงาม แต่ติดตามพระราชกรณียกิจเพราะเมื่อก่อนเนี้ยสองทุ่มเราต้องนั่งดูแล้วว่าในทีวีวันนี้ท่านเสด็จไปไหนแล้วก็วิธีการที่มองเห็นในความเป็นครอบครัวของท่านอบอุ่นมาก
ป้าพูดถึงความประทับใจที่มีต่อพระองค์ท่านหน่อยครับป้า
ค่ะสำหรับตัวเองนะคะก็จะมีความรู้สึกที่ทุกๆพระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณกับประชาชนชาวไทยและป้ารักราชวงศ์มากๆรักมากทุกพระองค์เลย สิ่งที่รู้สึกประทับใจที่สุดก็คือตอนที่เรียนอยู่ที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้มีโอกาสเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดทุกพระองค์ว่าตอนนั้นเนี่ยก็จะมีทรงดนตรีที่ท่านจะเสด็จที่จุฬาตั้งแต่ป้าเรียนปีหนึ่งถึงปีสี่เลยก็จะรีบไปแต่เช้าเพื่อที่จะได้เข้าเฝ้าและเป็นบรรยากาศที่ง่ายๆสบายๆเห็นถึงพระกรุณาธิคุณของทุกพระองค์เป็นอย่างมากท่านก็จะ ทรงเล่าประทานว่าเรื่องราวต่างๆของ บ้านเมือง แล้วก็ของพระองค์ท่านเป็นเช่นใดบ้างแล้วทุกพระองค์ก็จะทรงดนตรีแล้วก็บางพระองค์ก็จะทรงขับร้องเพลงเป็นความประทับใจและซาบซึ้งเมื่อเห็นความเมตตาที่ท่านมีกับประชาชนค่ะ
อืมแล้วมีอ่ามีมีอย่างอย่างพระพันปีไงมีมีอะไรที่แบบเป็นแรงบันดาลใจหรือหรือเขาเรียกว่าอะไรในการใช้ชีวิตของป้าไหมครับ หรือแบบอย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับพระพันปีท่านทรงเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆอดทนมากๆและแข็งแกร่งมากๆภายใต้พระสิริโฉมที่งดงาม แต่ติดตามพระราชกรณียกิจเพราะเมื่อก่อนเนี้ยสองทุ่มเราต้องนั่งดูแล้วว่าในทีวีวันนี้ท่านเสด็จไปไหนบางทีท่านก็เสด็จพร้อมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่ว่าบางครั้งก็จะเสด็จเฉพาะพระองค์เองแล้วก็วิธีการที่มองเห็นในความเป็นครอบครัวของท่าน อบอุ่นมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตอนที่พระเจ้าลูกเธอพระเจ้าลูกยาเธอยังทรงพระเยาว์ เช่นตอนที่ท่านเสด็จอเมริกาแล้วก็ทั้งสี่พระองค์ตามเสด็จด้วยเวลาที่ท่านทรงงานเสร็จอ่ะก็จะเห็นทั้งสี่พระองค์โอ้ยทรงวิ่งมาอย่างล่าเริงใจแล้วก็แบบถลาเข้าหา เอ่อพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระพันปีเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเมื่อไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็แบบว่าซาบซึ้งแล้วก็ประทับใจมากเลยค่ะ
อืมตอนที่ป้าทราบข่าวว่าพระองค์ท่านเสียอ่าอ่า
ช่วงที่ได้รู้ข่าวนะคะก็เป็นช่วงที่กำลังไปงานกฐินอยู่ที่ต่างจังหวัด สิ่งแรกก็คือ ตื้อในหัวใจ แต่ว่าในความเป็นจริงเราก็ทราบอยู่นะคะว่าท่านก็ ทรงพระประชวรมานานมากแล้ว แต่ว่าอันหนึ่งที่เรารู้สึกโอ้โหเราเตรียมการได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าในก่อนที่ไปงานกฐินนะเจ้าภาพก็ให้แต่งธีมชุดสีชมพูแต่ป้ารู้สึกตัวป้าจะไปแต่งแบบนั้นไม่ได้ป้าก็ถาม คนที่จังหวัดแพร่ซึ่งจะต้องไปงานด้วยกันนะคะ ป้าบอกป้าต้องการที่จะนุ่งผ้าสิ้นสีดำเพราะป้าก็เตรียมเสื้อขาวไปอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้ทำอะไรที่แสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านในความโศกเศร้าและเสียใจนะคะร่วมกับคนอื่นๆเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้คงจะไม่ใช่แล้วก็ในการที่ จะไว้ทุกข์นะคะป้าคิดว่าเรา รักท่านมากและเคารพท่านและสิ่งนี้ทำให้เป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเราสิ่งไหนที่จะแสดงออกได้ป้าก็จะต้องทำค่ะ